สวัสดีค่ะ เจอกันในบ้าน Charms Kaset นะคะ เกษตรไทยไกลบ้านค่ะ วันนี้เราก็มาชม ต้น นี่ ตรงนี้ ใบสีแบบนี้ นี่คือต้นกล้วยไม้ดินค่ะ กล้วยไม้ดินถ้าปลูกที่ประเทศเดนมาร์กนะใบเขาจะออกสีเขียวนะคะ แล้วเขาก็มีลาย แต่ว่าลายเขาจะลายเป็นสีน้ำตาลค่ะ ใบเขียวยาว ลายสีน้ำตาล แต่อันนี้มันเป็นกล้วยไม้ดินที่เราซื้อมาจากร้าน ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาเพาะที่ไหนยังไงนะ ป้ายมันไม่ได้มีบอกไปซื้อ ไม่ใช่ร้านต้นไม้นะคะ เป็นร้านขายอาหารขายเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปที่เขามีกล้วยไม้ดินมานะคะ ใบเขาจะเป็นสีน้ำตาลดู ลายสวยมาก ลายสวยมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูใต้ ใต้ใบ ใต้ใบก็จะเป็นเส้นลายใบสีนี้นะคะ สีน้ำตาล ข้างบนเส้นลายใบสีขาว ตัดกับใบที่มีสีน้ำตาลสวยมากๆเลย นี่ค่ะ วันนี้คุณแม่ต้องเข้าใส่ถุงมือเนื่องจากว่าผิวความเย็นนะคะ แล้วออกไปข้างนอกแล้วเราไปทำความสะอาดหลังคาบ้าง ทำความสะอาดเล้าไก่บ้าง ผิวมือมันแห้งนะคะ ก็เลยทาน้ำมันมะพร้าว แล้วก็ใส่ถุงมือไว้ กล้วยไม้ดินสวยมากๆเลย สามช่อบานหมดแล้ว แล้วตอนนี้ก็เริ่มเหี่ยว ความเหี่ยวของดอกกล้วยไม้ดินเขาก็จะเริ่มเหี่ยวตั้งแต่ข้างล่าง มันก็เหมือนกล้วยไม้ตระกูลกระบ้านเราเนาะ กระช้างต่างๆนะคะ นี่ แต่นี้เรามาดูกัน ดอกเขาเล็กมากนะ ดูนิ้วมือนี่ใหญ่เชียว นิ้วมือใหญ่ใหญ่ จะให้เห็นว่าเวลาเหี่ยวเนี่ย เกสรของกล้วยไม้อยู่ตรงไหน โอ้ยกล้องไม่โฟกัส เกสรของกล้วยไม้ก็จะอยู่ตรง เอาดูดอกที่มันยังไม่เหี่ยวแล้วกันนะ นี่จ้ะ นี่ตรงสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ ก็คือเกสรของเขา เวลาเขาเหี่ยวนะคะ เขาจะมีเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์กล้วยไม้จะคล้ายๆกับ เอ่อ บ้านเราก็จะเป็นอะไรนะ บัวสวรรค์นะคะ ที่เขาจะมีเมล็ดพันธุ์นะคะ บัวสวรรค์จะมีเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียอยู่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ ช่อเนี่ยยาวนะคะ อันนี้คือน่าจะปลูกในโรงเรือน ช่อยาวดอกสวยมาก หนึ่งช่อก็มีเนี่ย เขาออกดอกเนี่ยจะสลับกันนะ มันจะไม่ได้เป็นคู่คู่ออกมาค่ะ นี่ ถ้าเรามองที่ก้านดอกเนาะ เนี่ยค่ะ มันไม่ได้เป็นคู่ มันจะสลับกันนะคะ ก็จะมีสองสี่ โอ้ย อันนี้อะไรนะ อันนี้ เออมันจะหักไหมถ้าเนาะคุณแม่ก็จับออกมา มันขึ้นไปซ้อนกันแบบนั้น เราก็จะไม่จับออกมาเนาะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ นะคะ ประมาณ ยี่สิบสี่ ดอก ส่วนอันนี้ช่อสั้น ช่อสั้นก็จะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด นะคะ ช่อสั้นมี สิบแปด อันนี้ช่อกลาง รับแสงออร่าไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีความสุขค่ะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เอ้า มันไม่ใช่ช่อกลางแล้ว ช่อนั้นเป็นช่อใหญ่นะคะ ยี่สิบห้า ดอกโน่นอยู่ตรงนั้น ก็ชีวิตในต่างแดนนะคะ หน้าหนาว คนเดนมาร์กจะชอบปลูกดอกไม้ ต้นไม้ หรือไม้ประดับนะคะ จะนิยมแบบกระถางนะ กระถางแบบนี้ จะปลูกไว้ริมหน้าต่าง เนื่องจากว่าหน้าหนาวมันหนาวมาก สวนมันมีแต่หิมะ มันเป็นสีขาวไปหมดเลย เราก็จะปลูกแบบนี้เลย นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนเกษตรริมหน้าต่างนะคะ ก็นำมาแบ่งปันกันที่ชาร์มเกษตร คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดต่อนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะ เดี๋ยวดูซิว่าคุณแม่น้องข้าวจะตัดต่อไหม ไปแล้วจ้า อยู่ดีมีความสุขนะคะ นานๆเราจะมาลงคลิปที่บ้านนี้ค่ะ บ้านนี้ Charms Kaset ก็จะเป็นเกี่ยวกับพืชพันธุ์สวนนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ยังขาดสมาชิกอยู่แยะเลย อยู่ดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย